ตำนานบทใหม่โตโน่ ภาคินถอดรองเท้าให้สาวหน้าเวทีหลังรู้ว่ามาจากไหนแม่งานนี้นะคะเรียกเสียงฮือฮาได้อีกแล้วล่ะค่ะทราบดีว่าคือขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาดูการแสดงของโตโน่โดยเฉพาะ โดยผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปที่จังหวัดชลบุรีโตโน่มาเล่นดนตรีที่นี่แหละค่ะจนกระทั่งรู้ว่ามีหญิงสาวเดินเข้าไปคุยกับโตโน่หน้าเวทีไม่นานโตโน่ก็ถอดรองเท้าตัวเองให้ทันทีและบอกด้วยว่ารองเท้าคู่นี้ตนเก็บมานานมากมันหาไม่ได้แล้วนะแพงมากแต่ว่ามันสะอาดจะเอาไปทั้งคู่หรือเราจะเก็บไว้คนละข้างขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ขับรถมาจากสระแก้วหน่อยงานนี้สร้างความประทับใจให้อย่างมากเลยทีเดียวละค่ะก็เรียกได้ว่าหนุ่มโตโน่ถอดให้ก็เอาไปเลยสิคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ